สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกที่ติดตามเป้รถสวยอยู่นะครับเต็นท์เป้รถสวยเนี่ยจะขายรถราคาแสนต้นๆไปถึง200,000ต้นๆเท่านั้นใครที่ชอบรถราคาประมาณนี้นะให้กดติดตามผมเลยนะครับทั้งใน Facebook นะครับแล้วก็ YouTube ด้วยนะครับ วันนี้ผมมีรถ โตโยต้านะครับ สปอร์ตครุยเซอร์นะครับตัวนี้มีแต่คนหานะผมบอกเลยนะครับเดี๋ยวพาไปชมรอบคันก่อนฟังเสียงนะครับเป็นไงบ้าง เห็นไหมครับ ดูแคสซีนะครับสวยนะ ไม่มีผุนะครับไปเดี๋ยวเราไปชมรอบคันต่อ ฟังเสียงนะครับเห็นไหมเสียงบางๆนะครับ ล้อเลอะโอเคนะครับยางเยิง เห็นไหมครับ ลองเคาะอีกหน่อยครับ ดูข้างหลังข้างหลังเป็นไงบ้างกันชนมีนะครับคันนี้มีแคลรี่บอยด้วยนะครับเดี๋ยวเปิดดูข้างในหน่อยแคลรี่บอยเป็นไงบ้างเห็นไหมเสียงข้างหลังก็บางๆนะ เห็นไหมครับ พื้นกระบะสวยนะแบบนี้นะครับใสๆเลยนะ ลองฟังเสียงดูนะครับเห็นไหม เนี่ยดูพื้นกระบะสวยมากเลยนะครับไม่มีผุนะครับไม่ต้องห่วงเลย เห็นไหม นะตรงนั้นมีช่องเปิดคุยกับคนข้างหลังได้ด้วยนะครับ อย่างนี้พื้นกระบะถือว่าสวยมากเห็นไหมครับเม็ดอาร์ครอยอาร์คต่างๆนะครับ เห็นไหมซอกต่างๆไม่มีสนิมนะครับนะเม็ดอาร์คตรงนี้ก็ดูได้นะยังมีอยู่นะครับ รถถือว่าสวยเลยผมบอกให้มีเม็ดอาร์คครบๆแบบนี้นะครับ รถไม่มีโดนหนักแน่นอน เราไปดูรอบคันต่อ เห็นไหมครับ รถทรงมันได้นะครับเขาถึงเล่นกันนะครับรุ่นนี้นะสปอร์ตครุยเซอร์นะครับลองไป search ดูได้นะรุ่นนี้บางคันแพงกว่าวีโก้นะครับผมบอกเลย ฟังเสียงนะครับ กระจังหน้าเป็นไงเห็นไหมครับกระจังหน้าก็สวยนะครับเห็นไหมกระโปรงเสียงกระโปรงเห็นไหมครับ เสียงกระโปรงบางๆเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูหลังคากันนะครับหลังคาเป็นไงบ้างคันนี้มีผุมีอะไรเปล่า เห็นไหมหลังคาสวยนะครับจุดนี้ไม่มีผุเลยนะครับมองมุมกว้างบ้างเห็นไหมครับ สวยนะหลังคาฟังเสียงเห็นไหมครับเสียงบางๆนะ เดี๋ยวเรามาดูภายในคันนี้กันบ้างนะครับภายในเป็นไงบ้าง เห็นไหม ภายในถือว่าสวยมากนะครับ เบาะเป็นกำมะหยี่จากโรงงานเลยนะครับเบาะเดิมสนิทเลย ภายในสะอาดนะครับที่สำคัญเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับผู้หญิงขับได้คนสูงอายุขับได้นะครับมีหน้าจอแอร์เย็นปกติตรงนี้เป็นตัวล็อกเกียร์จากโรงงานเลยนะครับของเดิมติดมาตั้งแต่ป้ายแดงเลยนะครับยังอยู่เลยพื้นสะอาดเห็นไหมครับ คอนโซลสวยเห็นไหมครับเบาะสะอาด แผงประตูเป็นไงแผงประตูก็สวยนะครับกระจกไฟฟ้า เห็นไหม รถเป็น4ประตูนะครับดูข้างหลังบ้างเห็นไหมเบาะข้างหลังก็ถือว่าสวยนะครับเห็นไหมสะอาดดี เห็นไหมครับไม่มีขาดเลยนะครับ พรมต่างๆเห็นไหมครับ สะอาด เห็นไหมครับกระจกข้างหลังไว้เปิดคุยกับคนข้างหลังนะครับ หลังคาเป็นไงหลังคาด้านในเห็นไหมครับหลังคาสะอาดดีนะ แผงประตูล่ะแผงประตูก็สวยนะครับ คันนี้ถือว่าไม่ช้ำนะครับรถสวยเลยต่อไปเรามาดู เม็ดอาร์คกันบ้างนะครับเม็ดอาร์คขอบหน้าต่างนะที่ผมชี้ให้ดูนะครับอันนี้คือเม็ดอาร์คนะ เห็นไหมครับเม็ดอาร์คสวยมากนะครับซอกต่างๆเห็นไหมไม่มีผุนะครับ ใครดูไม่ทันให้กดหยุดวิดีโอนะเห็นไหม ตรงนี้เป็นสติกเกอร์นะครับพวกนี้เขาติดมาจากโรงงานนะยังอยู่นะครับ มาดูข้างหลังต่อ เม็ดอาร์คข้างหลังเป็นไงดูต้องดูทั้ง4ด้านนะครับเม็ดอาร์ค เห็นไหมครับอยู่ครบนะ ผมให้ดูใกล้ๆเลยนะครับ ซอกต่างๆสติกเกอร์จุดนี้ก็มีนะครับ เห็นไหมดึงดูหน่อยเห็นไหมครับอยู่ครบนะครับไม่ต้องห่วงครับเม็ดอาร์ค ฝั่งนี้ล่ะ ต้องดูให้ครบนะครับเห็นไหมครับที่ผมชี้ให้ดูนะดูใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวมันจะไม่ชัดนะ ก่อนมาซื้อก็ต้องเปิดดูอีกรอบนะครับ เห็นไหมครับซอกต่างๆสวย สวยปิ๊งเลยนะครับคันนี้ มาดูข้างหลังบ้าง อันนี้เราจะดูโครงสร้างมันนะครับที่มาดูเม็ดอาร์คเนี่ยครับแต่บางคนไม่รู้นะครับเห็นไหม จุดพวกนี้นะครับคือเม็ดอาร์คนะถ้ารถโดนนี่มันจะถูกโป๊ทับแล้วหายไปเลยนะครับ มันเป็นวิธีดูรถมือสองนะครับ ดูซอกต่างๆ ถือว่าสวยเลยนะคันนี้เห็นไหมครับ ต่อไปเรามาดูห้องเครื่องรถคันนี้บ้างนะครับห้องเครื่องเป็นไงบ้างรถโดนไม่โดนเนี่ยมันดูที่ห้องเครื่องนี่รู้เลยนะครับ เปิดห้องเครื่องมาเราต้องดูคานหน้าก่อนครับอันดับแรก เห็นไหมคานหน้าติ๊กเกอร์อยู่นะครับติ๊กเกอร์เดิมๆนะครับพวกนี้ต้องมีนะครับรอยต่างๆพวกนี้เห็นไหม รอยยางต่างๆตัวเลขตรงนี้สำคัญนะครับต้องอยู่นะครับไทเกอร์ทุกคันนะครับดูดีๆนะ ต้องอยู่แบตใช้งานได้ปกติครับ คานข้างเห็นไหมผมจะให้ดูตัวถังก่อนนะครับตัวถังมันนะ body นะเพจเห็นไหมไม่มีการแกะนะเพจเรียบดีนะครับติ๊กเกอร์เดิมนี่ติ๊กเกอร์ต้องอยู่นะครับถึงมันจะลบไปแล้วแต่ต้องอยู่นะแสดงว่ามันไม่ได้ทำสีห้องเครื่องนะครับ เห็นไหมตัวถังสวย เดี๋ยวมาดูข้างบนบ้างข้างบนเป็นไงเห็นไหมครับเม็ดอาร์คต่างๆติ๊กเกอร์เดิม ตาโตโยต้าตรงนี้ยังอยู่นะครับ รถเดิมสนิทนะ ต่อไปเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่อง 2.5 Common Rail นะครับเป็นเครื่อง 2,500 ด้วยแล้วเป็น Common Rail นะครับไม่ต้องห่วงอยู่แล้วเรื่องประหยัดน้ำมันนะครับ เดี๋ยวมาดูเห็นไหมครับลึกๆหน่อยนะไม่มีเยิ้มนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ชัดที่สุดแล้วนะครับดูนะ เห็นไหมผมเพิ่งเปลี่ยนตัวนี้ให้ด้วยนะครับเพิ่งเปลี่ยนตัวไดชาร์จให้นะเทอร์โบเป็นไงมีเยิ้มหรือเปล่าไม่เยิ้มเลยนะครับเทอร์โบ ฝาสูบไม่มีเยิ้มนะครับคันนี้ผมบอกเลยห้องเครื่องสวยมากนะครับ ผมขายอยู่ที่ 228,000 เท่านั้นนะครับรถสภาพนี้นะถือว่าคุ้มมากนะครับใครสนใจโทรมาได้ที่ 089 405 0202 นะครับเต็นท์เป้รถสวยตั้งอยู่ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี